สวัสดีชาวหมีดอกไม้ Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 กระดอกกระแดกแห่11 กระดกกระเดกโอ้ 11 กรกฎาคมนะครับ วันที่อะไรอะไรก็ปิดไปหมดนะวันนี้ แต่ว่าเรามีภารกิจนิดนึงที่จะต้องออกไปข้างนอกนะจริงๆก็ไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกหรอก ก็เลย ถือโอกาสว่าจะไปซื้ออะไรกินด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันว่าย่านสรรพาวุธ มีอะไรอร่อย ซึ่งในใจก็มีคิดไว้แล้วแหละว่า จะไปลองดูก๋วยเตี๋ยวเป็ด เดี๋ยวไปดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด ที่สรรพาวุธ จะเป็นยังไงอร่อยไหม นะจ๊ะ นะ สำหรับใครนะครับที่ อยากมาแถวสรรพาวุธนะครับ สตาร์ทจากจุดหลักๆง่ายๆเลยก็คือสี่แยกบางนาละกัน สี่แยกบางนาจะมีทางหนึ่งไปบางนาตราด ทางหนึ่งไป สำโรง ทางหนึ่งไปสุขุมวิท อีกทางหนึ่งก็คือตรงมาสรรพาวุธเนี่ยแหละครับ ก็ตรงเข้ามา จนสุดอ่ะ จนจะถึงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่เขาจะ ไปขึ้นเรือข้ามฟากไป เขาเรียกอะไรนะ บางน้ำผึ้ง ตลาดบางน้ำผึ้งนั่นแหละ แถวนั้นน่ะก็จะมีร้านข้าวมี จะยังมีความเป็น วินเทจวินเทจอยู่ ช่วงเช้าก็จะมีของกินเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิด มาสายๆก็ อาจจะมีบางร้านที่หมดอะไรเงี้ยครับ ถึงแล้วนะครับตรงนี้สรรพาวุธ แล้วคน
เหมือนวันนี้จะเงียบๆเนาะเมื่อเช้าฝนตกอ่ะ
ใช่ แต่วันนี้เงียบๆฝนตกด้วยเมื่อคืน ตกทั้งคืน
ไปเราลงไปดูกันดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า
อืม นี่ตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น
ก็จะเป็นเหมือน
ร้านนี้
ร้านรวมๆมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ต้มเลือดหมูอะไรหรือเปล่าหรือก๋วยจั๊บอะไรประมาณนี้มีเยอะ
เดี๋ยวเราไปทางโน้นกันก่อน
อันนี้ จะเป็นร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วก็มีบางร้านก็จะมีขนมจีนซาวน้ำ
ข้าว ขนมจีนซาวน้ำ
มีข้าวยำปักใต้
นี่จะอร่อยอยู่นะ
อร่อยร้านนี้ก็อร่อย
เขาก็มีขนม ค่ะ สั่งไว้ก่อนไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวสั่งไว้ก่อนเอาอะไรครับ
อืม
บะหมี่เป็ดย่างบะหมี่แห้งเป็ดย่าง
บะหมี่ บะหมี่แห้งเป็ดย่าง นี่มีร้านกาแฟ
ก็จะออกแนวแบบโบราณโบราณ
มันอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคลิปนี้ และนี่คือ
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับสุดถนนของสรรพวุธ
นี่เนาะท่าเรือที่เขาจะข้ามไป
บางน้ำผึ้ง
บางน้ำผึ้งเอามอเตอร์ไซค์ไปได้ด้วย ปะมีมอเตอร์ไซค์ลงไปปุ๊บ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  บางน้ำผึ้งอยู่ไหน
นู่น
ไหนอะ
นี่ นี่ตอนนี้เนี่ยตรงนี้แถวเนี้ย
ฝั่งนู้นก็ไปนะอะไรนะ บางจากเหรอประมาณนั้นอะ
ใช่ใช่มันจะอ้อม
ปตทบางจากอะไรนั่นอะ
ไปลงกลั่น
ใช่ปะไม่แน่ใจอะ
ลงกลั่นใช่
วันนี้น้ำลง
มันจะโค้งไปเรื่อย
ฝนโปรยปลายด้วยนะ
ๆนี่มองเห็น มหานครด้วยตึกมหานคร
ไหนไหน นู่นเห็นไหมเห็นไหม
นี่ตึกมหานครอยู่ตรงนี้ อยู่นี่ตึกมหานคร
เห็นไหมอะซูมให้ดู
นั่นน่ะตึกมหานคร
นั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยฝนลง ฝนเริ่มแรงแล้วอะ
ฝนแรงละไปดีกว่า
ไปไปกลับกลับกลับ เนาะเนาะ ว้านี่ตรงนี้เขาก็มีวัดด้วยเนาะ
ใช่วัดบางนานอก
วัดบางนาเนาะ โอ้ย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 หลบฝนหลบฝน
เปียกฝน
เดี๋ยวฝนนิดหน่อย
ชุ่มฉ่ำ
อือหือ นิดหนึ่ง มา นี่ มีลอตเตอรี่ขายด้วยจ้ะ
แน่นอน เป็นสิ่งที่คู่กับ วัดอยู่
เนี่ยเขาก็มีขนมข้างทาง นู่นนี่นั่น มี
หมาน้อย
สวัสดีน้อง เรากำลังจะไปเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราสั่งไว้เมื่อกี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะลูก อันนี้คอเป็ดละมั้ง
ครับ
คอเป็ด คอเป็ด อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างนะคะจ้ะ จ้ะ200นะคะจ้ะ เอาน้ำซุปหมูหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ครัวมาวิน
โคมาบินอันนี้ก็อาหารตามสั่ง
กะเพราเนื้ออร่อย พี่จ๋าบอก
กะเพราเนื้อเขาเขียนนะกะเพราเนื้อแองกัส
เมื่อกี้เราซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
ก๋วยเตี๋ยว3ถุงพิเศษ2ถุงนะ แล้วก็คอเป็ด1คอ
คอเป็ดเด็ดมาก ทั้งหมด200 บาทเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่แม่งถูกมาก
200 บาท ถูกมากให้เยอะด้วย
ถูกมากมากมากและเยอะด้วยด้วยด้วยไปขึ้นรถ
ไปกลับดีกว่า
โอ้ยฝนตกอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดถุงให้ดูที่บ้านนะ
กลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเราไปเปิด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้ ทุกคนดูกัน
ได้เลย
ร้านนี้เด็ด
จัดว่าเด็ด
จัดว่าดี จัดว่าเยอะและคุ้มมาก
จัดว่าเด็ดย่านบางนานะฮะ มาจ้า กินข้าวกัน วันนี้ เส้นใหญ่เป็ดพะโล้เครื่องในแต่พอดีว่า ไส้เขาหมดนะฮะวันนี้ จริงๆร้านนี้ก็จะมี เป็ดตุ๋นด้วยเป็ดตุ๋นนี่ก็จะมาแบบชิ้นเบ้งๆเลย
จะให้ดูแบบชัด
นี่ครับ เป็ดพะโล้ตับไส้เลือด เลือดน่าจะอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็ดพะโล้อันนี้ตับ
นี่ตับโหชิ้นเบ้งๆอ่ะชิ้นใหญ่มาก
ไส้หมด
ดูดิ อันนี้พิเศษหรือธรรมดา
ธรรมดา
ดูดิ เยอะอ่ะ
นี่ก็ตับ
เท่าไหร่นะ50 บาท
เนี่ย40 บาท50 บาทประมาณเนี้ย
ดูดิโคตรเยอะอ่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเป็นเส้นใหญ่น้ำเลือดก็จะมาอยู่ในน้ำนี่นะ เลือดแบบเตะๆอะ เตะๆเลยอะ แล้วน้ำซุปเขาก็รสชาติโอ้โหดูเรื่อง โอ้โห นี่ 2 3 4 5
อันนี้ธรรมดา ธรรมดาจริงๆใช่ไหม
6 6 ก้อนอ่ะ
เยอะมาก แกะถุงต่อไปกัน
อันนี้เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน
จานต่อมาเป็น
ต่อมาเป็น บะหมี่แห้งเป็ดย่าง
ของโปรดของดิฉัน
ใช่แล้ว เส้นบะหมี่ที่นี่เขาแบบว่าไม่รู้นะว่าทำเองหรือเปล่าแต่ว่าเส้นบะหมี่ดีมาก เส้นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหนียวนุ่มอ่ะ
อยากให้ดูสวยงามดูดิชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เป็ดย่างก็ด
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ี
ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยกี่ชิ้นนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดชิ้น
7 ชิ้นหนาๆนะไม่ใช่7 ชิ้นบางๆบอกเลย
ดูดิอ่ะโหเต็มเต็ม
ก็ชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านจันฟอง
จันฟอง
อันนี้ก็ราดน้ำเป็ดนะครับ ว้าว กินกันจนเกาขึ้นอ่ะ
ใช่เคยๆเก้าขึ้น <laughs> กินทุกวีค
กินกันจนเกาขึ้นอ่ะ
ต่อไป
อันนี้เป็น option เสริมนะครับ สำหรับ คนที่ชอบหนังเป็ดนะ ก็ต้องเน้นตรงนี้เลยครับคอดูซะก่อน เป็นไง โอ้โห
อยากให้ดู ความแบบความหนัง
มันแบบไม่ได้คอเป็ดแห้งๆนะคือแบบ
เนี่ย
ยังแบบ
จริงๆเห็นไหมอ่ะ
จุ้ยๆน่ะ
เน้นๆค่ะ
นี่คอเดียวนะ
20 บาทก็ไม่รู้จำไม่ได้
20 บาทแบบถูกมากอ่ะร้านนี้ถูกมากบอกเลย คุ้มอร่อย มันก็ฟินอ่ะ โอเคนะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ เราสองคนชอบไปกินนะครับ
ของอร่อยย่านบางนา
ใช่อยู่ถนนสรรพวุธบะหมี่เชโปอะไรพวกนี้สั่งได้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วกันเนาะ